ครับตอนนี้มีการมาสั่งซื้อ ผักจากฝั่งของลาวนะครับ บ้านเหมืองแพร่นะครับ อยู่ที่ นาแห้วนี่คนขายเขากำลังเดินผ่านมานะครับส่วนนี้มาจากฝั่งลาวนะครับนี่ผักอย่างนี้เลยกะหล่ำปีหวานกรอบอร่อยนี่แม่ค้าจากฝั่งลาวนะครับ ก็กำลังเอามาส่งนี่ฝั่งไทยนี่ก็มายืนตะโกนเรียกซื้ออยู่ตรงนี้กันเลยนะครับนี่ เรียกซื้อเลย นะครับ ก็กำลังตัดมาส่ง นี่กำลังขึ้นมาเลยครับกำลังขึ้นมา นี่ก็จะมาตกลงราคาหัวละ10 บาทเองกะหล่ำปีอย่างนี้เลยนี่ หวานกรอบอร่อย ไปดูแม่ค้าก็กำลังเอาขึ้นมานะครับ นี่แล้วไปดูที่มีการซื้อขายต่อรองกัน เนี่ยซื้อขายต่อรองกันตรงนี้ นี่ฝั่ง กำลังซื้อกันนะครับโอ้ยตายแล้วตายแล้ว นี่ก็มาซื้อกันนะครับ ที่นี่กำลังยื่น มาที่เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่น่าดูทีเดียวนะครับ มาขายผักกัน ตรงชายแดนตรงนี้เนี่ยเดินฝั่งตรงนี้มาเลยลุยน้ำมาตรงนี้